กดออก ชึบ ชึบ เดี๋ยวไม่พอทำประตู กี่บล็อก ต้องปิดเพิ่มหรอ ทันไหมน้องทันไหมน้องอย่าพึ่งเด้ออย่าพึ่ง ดึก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 นะ เร็ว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  อีกอีกอีก ครบครับผมปลูกก่อนปลูกก่อน เนี่ยเราต้องไม่ลืมที่จะปลูกต้นไม้นะครับ intro ถ้าเป็น intro ของ channel ผมอาจจะยังไม่ได้ทำนะ เพราะว่า ผมก็ยังทำไม่ค่อยเป็นตัดต่ออะไรผมก็ยังไม่ค่อยเก่งบางทีคลิปนี้ถ้าออกไปก็ยังอาจจะไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยก็ได้นะ ผมจะพยายามค่อยๆพัฒนาไปนะครับโอ้ยเดี๋ยวตกอุดก่อน อย่างนี้แหละ คนละสีกันเลยอินดี้ยังเลยอยู่ <laughs> นี่ทำประตูทำประตู เฮ้ยได้สามมาเลยเหรอ เฮ้ ปกติได้ทีละอันนะครับเอามาเศษอันหนึ่งเอาไว้ทำอะไร ข้างหลังอ่ะ ตู้ลับอะไรเงี้ย ว้า ไงบ้านผม ไม่มีอะไรอยู่เนาะโอเค เราจะทำตกแต่งเฟอร์นิเจอร์นิดนึงครับ นี่เอาไว้เป็นระเบียบหน่อยไว้กลางบ้านมันดูไม่ดีเดี๋ยวเดินไปตรงนั้นตรงนี้ติดติดตรงนั้นตรงนี้ติดอีกแหมจะหัวร้อนให้ง่ายนะครับ <laughs> ทำอาหารดีกว่า เริ่มหิวแล้ว อันนี้ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า charcoal ใช่ไหมเออใช่ใช่ charcoal ถ่านไม้เออใช่ครับ อันนี้เนื้อแกะ เป็นภาษาอังกฤษนะผมไม่มั่นใจว่ามันอ่านว่าอะไรนะ rib เหรอ rib mutton เหรอ mutton <laughs> rib mutton ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ขอโทษด้วยนะครับถ้ามันผิดนะ อ่านออกเสียงเป็นภาษาไทยไงก็พิมพ์เอาไว้ให้หน่อยนะครับ ภาษาอังกฤษผมไม่ค่อยแข็งนะ นะ ดูนอกสิ เฮ้ ถ้าคืนนี้เราไม่ได้นอนก็ น่าเบื่อนะใช่ไหมครับ เราจะทำดาบ นะ เป็นไงเท่ปะล่ะ จะไปตีมอนกันนะ โอ้ยเสียปิดประตูดังดัง มอนอยู่ไหนหมดวะ ทำไมไม่มีเพลงนะเดี๋ยวผมเปิดเพลงหรือยังวะ เพลงก็เปิดหมดแล้วนี่ ทำไมเพลงไม่ดังอะ เฮ้ยเสียงแมงมุม จะบอกอย่างนึงว่าแมงมุมนี่เป็นสิ่งที่ผมเกลียดที่สุดในชีวิตจริงทั้งชีวิตจริงและในเกมนะครับ มันกลัวนะกลัว แขนขามันเยอะเห็นไหม นี่ แทบสะดุ้งนะครับ แค่นี้ผมขนลุกเลย ได้แล้วเฮ้ยได้แมงมุม ถ้าเราได้ครบ กี่อันนะ2อันนะ แมงมุมครบ2อันเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะมาทำ ใยแมงมุมนะครับ เอ้ยไม่ใช่สิทำเป็ดตกปลา ใช่ใช่ เนี่ย ตีแกะครับเอาเตียงจะเอา <coughs> เสียงแหบเป็นหวัดครับเป็นหวัดช่วงนี้หน้าฝนครับ ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ใช้เทปสิทธิ์ไม่ใช่แล้วนั่นเวียนหัว <laughs> ลง ชิวๆชิวๆมืดๆแหมไม่เห็นต้องรีบอะไรเลยครับ เราก็คิดว่าจะมีตัวอะไรโผล่มาจะเอ๋เราอะไรเงี้ย เฮ้ย ผิด จะกดคีย์ไลท์ก็ได้นะครับหรือจะเลื่อนลูกกลิ้งเมาส์ก็ได้ครับแต่ผมถนัดเลื่อนลูกกลิ้งเมาส์อย่างนี้มากกว่าเห็นไหมชุบฉับชุบฉับไม่ต้องคิดแล้ว เฮ้ย ซอมบี้แมน